เปิดค่าจ้างป้าเจี๊ยบ พี่เลี้ยงลูกชมพู่ให้เงินเดือนสมฐานะตระกูลหมื่นล้าน เงินเดือนแทบอึ้งให้ค่าจ้างสมฐานะตระกูล ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้นั้น แม่ชมก็ได้ออกมาโพสต์ภาพผ่านไอจีสำหรับโฉมหน้าของน้องแอบิเกลแบบถี่ยิบกันเลยทีเดียว ก็แหมน่ารักตาโตขนาดนี้หลงทั้งบ้านแล้วจ้า โดยทีมข่าวชื่อดังได้เปิดเงินเดือนอีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่ช่วยเลี้ยงน้องสายฟ้าพายุ และล่าสุดน้องแอบิเกล ซึ่งก็คือป้าเจี๊ยบนั่นเองจ้า ซึ่งป้าเจี๊ยบนั้นอยู่กับแม่ชมมานาน และนอกจากจะช่วยเลี้ยงลูกแล้ว ยังเป็นตากล้องส่วนตัวของแม่ชมอีกด้วยสำหรับเรื่องของเงินเดือนก็ต้องบอกเลยว่าไม่ต่ำกว่า 25,000 บาทแน่นอน อีกทั้งก่อนหน้านี้การเป็นคุณแม่ลูกสามของชมพู่อารยา ถือเป็นงานที่ลำบากไม่น้อย โดยเฉพาะหากต้องเลี้ยงลูกเอง คนที่จะมาช่วยเลี้ยงลูกแบ่งเบาภาระได้ ก็ต้องเป็นคนน่ารักไว้ใจได้และเข้ากันกับครอบครัวได้เป็นอย่างดี ซึ่งชมพู่อารยาก็มีป้าเจี๊ยบเป็นพี่เลี้ยงของน้องสายฟ้าพายุและล่าสุดเป็นพี่เลี้ยงของน้องแอบิเกล คอยช่วยเหลือชมพู่ช่วยเลี้ยงลูกของเธอด้วย และด้วยความที่อยู่ด้วยกันมานานหลายปี ต่างฝ่ายต่างดีต่อกันมาตลอด ล่าสุด 18 ธันวาคม 2565 TikTok PUJAFIN_96 ได้เผยนาทีที่ชมพู่รวมตัวพาน้องสายฟ้าน้องพายุ ซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์ป้าเจี๊ยบ ในขณะที่ป้าเจี๊ยบกำลังเลี้ยงน้องแอบิเกล และป้าเจี๊ยบก็ให้น้องแอบิเกลเป็นคนช่วยเป่าเค้กให้ แต่กลายเป็นว่าคนที่มาเป่าเทียนดับ คือพี่สายฟ้าและน้องพายุซะอย่างนั้น งานนี้หลายคนก็มาชื่นชมกันว่าพี่เจี๊ยบคือพี่เลี้ยงที่เป็น the best ป้าเจี๊ยบทำดีกับครอบครัวชมพู่ ชมพู่ก็ทำดีด้วยเป็นการตอบแทน เวลาชมพู่ไปต่างประเทศและพาลูกไปด้วย พี่เจี๊ยบก็จะได้ไปด้วย หรือเวลาไปเที่ยวก็นั่งกินอาหารโต๊ะเดียวกัน ไม่มีการแยกปฏิบัติ ต่างฝ่ายต่างเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน และชมพู่ก็ให้ความใส่ใจป้าเจี๊ยบเหมือนคนในครอบครัว